กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SuperBoss นะวันนี้เรามาอยู่กับเสี่ยโค้งนะฟุตตี้กาลาด สวัสดีครับเสี่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรพี่โค้งไปไหน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ น้ำเยอะเอาใหม่
วันนี้เราจะมา unboxing กันนะทุกคนเป็น
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ดิ
วันนี้เราจะมา unboxing เจ้าคาร์บอนของ ZX6 กันนะทุกคนคือผมสั่งมามีครอบเฟรมครอบโซ่ แล้วก็มีครอบ swing arm ป่ะพี่เขาเรียกว่าครอบ swing arm ป่ะตรงเนี้ย
ใช่
มีทั้งหมดกี่ชิ้นวะ1 2 3 4 5ประมาณ5ชิ้นนะทุกคน ซึ่ง คาร์บอนที่ผมสั่งมาเป็นของเจ้า JB นะ JB Carbon นี่ ต้อง ขอขอบพระคุณเสี่ยโขงผู้ที่ทำให้การติดตั้งของเราบรรลุล่วงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ <laughs> unbox ธรรมดาโลกมันไม่จำอันนี้อะไรพี่
นี่เป็นครอบเฟรม
ครอบเฟรม เอ้าสั่งคาร์บอนมามันเป็นสีเนี้ย
พ่อ
จะล่วงไหมนี่ อันนั้นอะไรครอบโซ่
มันคนหลังนะ
ใช่พี่บางคนหลังมีบางคนหลังด้วยอีกชิ้นหนึ่งใช่เขาแถมสติกเกอร์ให้ปะมีปะ
ครอบสีงาม
มีอะไรไหมเนี่ย
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรา มาใส่กันเลยดีกว่าทุกคนไปใส่กันอันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องเอา stand มาก่อนนะ ทุกคนอันนี้รถของพี่โขงนะ
ไป
ใครอยากให้ผมรีวิวรถของเสี่ยโขงฟุตตี้กาลาดนะก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับเราจะใส่ชิ้นไหนกันก่อนพี่ เราใส่ชิ้นไหนก่อน
ไปเดียวตอนนี้
พี่จะใส่เดียวผมเหรอ <laughs> จะใส่ตัวใส่ไหนก่อนพี่
บางคนหลัง
ใส่เดียวผมก่อนเลยพี่
ใส่บางคนหลังกับครอบซีงามหลัง
เข้าสวิงอาร์มหลังเพราะว่า
ว่าแล้วมันใส่ยากันคายอ่ะ
อ๋อ ใส่บางคนหลังก็จะมีแค่3จุดก็มีตรงนี้1จุดแล้วก็ตรง นั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ ที่กำลังไขอยู่อีก1จุด อันนี้น่าจะไม่ยากนะ ดูแล้ว แต่ไม่ยากก็ต้องตอนที่ให้พี่โขงขันนี่แหละยากสุดละ มันไม่มีแหวนเลยเหรอพี่3ตัวเนี้ย ต้องมีดิ มีแหวนใช่ไหม
แหวนต้องไปซื้อเอา
ซื้อที่ไหนอะ
ร้านทอง
เฮ้ย วันนี้เราแกะมาละ เป็นของสำนักของ
JB Carbon
JB Carbon Tech พี่ต้องเรียกชื่อเต็มมันด้วยนะ
ซื้อเต็มเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าหาในเฟซเวลาพิมพ์คำว่า JB นะ
เยี่ยมจริงๆ
เต็มเลย JB มันหอมนะพี่เนาะพี่ลองดมดูดิ กินอะไรพี่
ขึ้นเขื่อน
กิน
ไม่ เราจะไปเล่น
โอ้โหอย่างรอพอแล้วพี่พอละพอใจละ
ฮะ
พอใจละ
ไม่เช็ดเหรอ
เปล่าไม่ใส่
ไม่ใส่ ใส่ขนาดนั้น ใส่ขนาดนั้น
ไม่ใส่ใครจะใส่คันนั้น ต่อไปเป็นอะไรพี่
ต้องซื้องามหลัง
ครอบสวิงงามหลัง
ครับ
คาร์บอน เอาพี่ของทำตาเลิกหลักไงนะ <laughs> อยากได้ใช่ไหม
พี่สาวตาร้อน สาวตาร้อน
เฮ้ยของมันต้องมีพี่ พี่ต้องจัดแล้วเนี่ย
จัดเลย
จริงๆผมมาเชียร์ให้พี่ซื้อครอบถัง
ฮะ
ที่ไหนก่อน ตอนนี้ครอบไปก่อน
อ่า อุ้ยหล่อเลยอ่ะ อยากหล่อเลย
ผิดด้านไหมเนี่ยพี่
อยากหล่อเลยดิ
ผิดด้านไหมเนี่ย
ถูกแล้ว ถูกแล้วนี่
ใช่เหรอ ทำไมมันเหมือนมันไม่เท่ากัน
เข้าดิ
เราต้องใส่เข้าไป
ใช่อันนี้ ต้องถอด ไหมถอดอยู่
ถอยแล้วเหรอ
ถอดสกรูออก
ใช่เหรอพี่
ก็ถอดอยู่
ไม่ใช่ ช่วยพี่
เดี๋ยว เออไม่ต้องถอด
มันอย่างนี้เหรอเหลือนี่ด้วยเหรอ
ก็ยังไม่ได้ติดไง ยังไม่ได้แกะ 3M
ไม่มันเหลืออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เรื่องงั้นแหละ
จริงดิ
จริง
ผูกข้างมันเนี่ยพี่
ถูกแล้วเนี่ย
ก็ก่อนที่จะติดคาร์บอนทุกครั้งนะคุณผู้ชมก็ให้ทำการล้างรถให้สะอาดหรือว่า ใช้แอลกอฮอล์ชุบสำลีนี่แหละเช็ดทุกคนเพื่อที่ว่าจะล้างจะทำความสะอาด
พื้นผิวหน้าสัมผัสนะครับ
พื้นผิว หน้าสัมผัส ให้ 3M มันติดได้ด้วยดีนะงั้นถ้าเราเวลาเรา
เชียบ
ไม่ทำความสะอาดอย่างเงี้ยเศษพวกฝุ่นพวกทรายพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปติดหน้าสัมผัสพวก ชิ้นอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใช้ 3M แปะมันจะไม่ค่อยอยู่ จริงๆมันอยู่นะพี่แต่ มันอยู่แต่มันจะมันไม่สนิท
ถ้ามันจะอยู่ ถ้ามันจะอยู่ไม่สนิทมันก็อยู่
<laughs>
ใจเย็น
เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านรื้อถอน
หรือถอดใส่ไม่ได้ รื้อได้
เดี๋ยวเราจะลองมาเทียบกันดูนะคุณผู้ชม ได้พี่ไปไหม ที่บอกว่าติดหางปลาอีกอะโอ้โหมันเงามากนะพี่ มันสวย เงาวับ
ท่อใช่ไหม
เงาแบบสะท้อนยันไอ้นี่เลยเนี่ย
ท่อ
สะท้อน พ่อ ลุ้นเลยเนี่ยพี่
นี่เราเอาเงินหมื่นกว่ามาเล่นแล้วเนี่ย <laughs> นี่เราเอาเงินหมื่นกว่ามาเล่นแล้วเนี่ย นี่เราหาทำอะไรเนี่ย
ขาสั่นหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ พี่ผมกำลังจะ ทำการใส่คาร์บอน
ขโมยช่องก็คือ
ตรงไม่ตรงเดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้เราก็ใส่ข้างแล้ว ก็จะ ออกมาเป็นอย่างนี้สองข้างเลย ดูดีเลย
เออแหลมซะนิดนึง
โคตรเหนื่อยเลยพี่ แล้วต่อไปเราจะติดเจ้าบังโคลนหลังกันนะคุณผู้ชม นี่ดู อ่ะพี่
เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน ใส่นี้ใจเย็น
เอาใส่บังโคลนก่อนใช่ไหมเอาสั่งคาร์บอนมามันเป็นสีเนี้ยพี่
ใจเย็นดิโอ้ โอ้เกือบนี่
โอ้โห
เวลาเอาไปใส่ข้างหน้า เอาไปใส่ข้างหน้า
ต่อไปเราก็จะทำการติดเจ้าครอบโซ่ก่อนนะทุกคน เราก็ต้องถอดตัว
อ้าว
กาด เขาเรียกว่ากาดนะพี่ กาดพักเท้า
อะไร
กาดพักเท้าใช่ไหม
เนี่ย
นี่ที่พี่ถอดแค่นี้ไอ้ตรงเนี้ย
บางโซ่บาง กาด
กาดพักเท้า
สงสัยนี่จะถอดเกียร์โยงนั่นแหละ เนี่ย
อีกแล้วเหรอ
หมุน ไม่ได้เนี่ย ถอดเกียร์โยง
ถอดเกียร์โยงด้วย
ใช่ ก็ถอดเกียร์โยงไว้แบบนี้
เนี่ยอีกนิดเดียวพี่อีกนิดจะหลุดละ
นี่ถอดอะไร น้องตัวเดียวอ่ะเนี่ย น้องตัวนี้นี่
ข้างหน้าถ้า ให้ใส่อีกพี่จะใส่ไหม
ใส่เดียวเลย
ถ้าซื้อรถมาอีกคันหนึ่งพี่จะใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่
ใส่ไหม ข้างหน้า
ใส่หมดทั้งรถเจียว
ซื้อมาแต่ง
ลูกค้ามาไม่ขายขายของ ใส่แป๊บเดียวเอง อ่า มาดิ
จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะพี่
อะไร
เนี่ยครอบโซ่อะ
เออถอดทิ้งซะ
มันสวยนะพี่
ว่ามันจะได้ถอดล้ออยู่มั้งเนี่ย
ไม่เอา ไม่พูดอย่างนั้น มันต้องเอียงข้างเปล่าพี่
เออ ต้องให้เสียบอสส่งมือเสียบอสอยู่ดีเจ้าของรถมัน
เด็กแฟริ่งหลุดอะ
แต่มันไม่ได้เกิดกับเรา ไม่หมัดรอดจริงๆเลยนี่ ถ้าคนหลังไม่ต้องใส่พี่ว่านะ
ขายพี่ใช่ไหม
หายพี่ซะ จบไป
10,000พี่
อะไรนะ
ขาดตัวราคาพี่น้อง
ตึงมือพอแตก
ตึงมือ
ไม่หลุดหรอก
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
โอ้โหมันหล่อมากคุณผู้ชมดู ต่อไปเราก็มาใส่บังโคลนหลังกันนะ โอ้โหดูมัน
เออ
พอใส่ครบเซตแล้วมันดูเต็มนะพี่เนาะ
ดูหล่อเนี่ย
ดูหล่อพี่แต่ตอนนี้น็อตอยู่ไหนพี่
แต่ตอนนั้นมันอยู่ไหน
<laughs> น็อต
อันน็อตสองข้างมันต้องอยู่นี่ อ๋อ รู้แล้ว แน่น
ดูแบบเต็มนะ ดูเต็มจริง โอ้โห ดูแบบมันเต็มเลยพี่มันใช่เลย
ใช่ไหม
สวยสวยสวย
ใช่เลย
ตอนนี้ข้างขวาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม ใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่ ตื่นตั้งแต่บ่าย
เอาความจริงเนี่ย
ความจริงใช้เวลากี่ชั่วโมง
ความจริง 20 นาที
20 นาที20 นาทีหรือ
แต่แก่น็อตอะ3 ชั่วโมง
โอ้ยต้องบอกว่า ข้อเฟรมเนี่ยคือติดยากมากคุณผู้ชม ต้องแบบรื้อง้างนะแล้วก็ มันจะมี น็อตเบอร์10ที่อยู่ตรงเนี้ย
สำหรับ
ต้องใช้ประแจเบอร์10
คนไม่เคยใส่ไง 3 ชั่วโมง
เนี่ย ต้องใช้ประแจเบอร์10อันนี้เสร็จข้างเดียวอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยว จะต่อนะพี่
ใช่
ต่ออีกข้างนึงไง
ต่อยข้างนี้
โอเคให้ดูก่อน ข้างนี้ โอ้โหดูมันเต็มมากนะคุณผู้ชม
ถ่ายนู้นมาเลย
มา เริ่มขั้นที่2นะคุณผู้ชม อย่างแรกนะที่เห็นที่พี่โขงเขาทำคือเอาหมุด นี้ออก หมุดนี้ออก ตรงเฟรม แล้วก็มีตรงนี้ น็อต ก็มีอีกจุดนี้ก็คือตรงนู้น รอบนี้10 นาทีได้พี่
น่าจะได้แป๊บเดียวเอง
มาถึงใส่หมดทั้งหมด
ไม่10 นาทีแตก
10 นาที เอาถามจริงนะพี่
ว่า
ใส่ยากไหม
ไม่ยาก
ใส่ยากไหม
ไม่ยาก ไม่ยาก
ไม่อยากกระบ้าแล้ว
ไม่ยากแต่ที่มันขี้เกียจรื้อ
หรือ เห็นมันรื้อง่ายนะ
ข้างนี้รื้อง่ายไวเลยทีนี้
จริง จริงเห็นว่ารื้อง่ายนะแต่จริงๆล่อไป 2-3 ชั่วโมง
นี่รื้อง่ายเลย
แล้วมันก็จะมี ตรงหมุด ใต้ แฟริ่งด้านหน้ามันจะอยู่ใต้นะ3 ตัว ถอด3 ตัว มันจะมีหมุด3 ตัวอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรยึดอะพี่ มันเป็นยังไง
คุณจุก
จุกก็คือต้องเอา พวกหกเหลี่ยมมางัดมาดันเลยเหรอ
ใช่ออกยากถือไว้
ถือไว้ เก็บไว้ ชอบ รอบนี้เชี่ยวชาญ แล้ว
โอ้
พี่มันติดนะ จริงๆแกะข้อเฟรมอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกพี่โขง มันยากตรงไหนรู้ไหมพี่ ลอกสติกเกอร์ 3M <laughs> เดี๋ยว ขอตัวไปลอกสติกเกอร์ 3M ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ติดคาร์บอนฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว มีจุดสังเกตอย่างนึงนะคุณผู้ชมตอนใส่อ่ะ มันจะมีเหล็กตรงเนี้ย อย่าให้มันเข้าไปข้างในนะคุณผู้ชมถ้าเข้าไปปุ๊บ เป็นชั่วโมงก็ใส่ไม่ได้ <laughs> มันต้องง้างออกนะง้างออก เสร็จแล้วก็เอาน็อตเบอร์10อ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเบอร์10เนี่ย คือตัวนี้เจ้าตัวนี้แหละเอามาออกมาไว้ข้างนอก แต่ถ้ามันอยู่ข้างในปุ๊บเราง้างออกได้ใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย
ได้
ไม่ต้องกลัวมันหักง้างออกได้ปุ๊บ
ไม่ยากนิดนึง
ก็จบ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดภาพตอนทำเสร็จเลยแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ก็คือเหลือแค่ถอดประกอบใส่ แค่นั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันตอนนี้เราก็ใส่คาร์บอน ครบหมดทุกจุดแล้วนะคุณผู้ชมก็จะมี subframe มี ครอบโซ่ มี swing arm หลังแล้วก็มีบังโคลนหลังนะคุณผู้ชมต้องขอบคุณพี่โขงมากครับ ที่เป็นผู้อนุเคราะห์ <laughs> ในการใส่ <laughs> ก็ใส่ตั้งแต่ กี่โมงนะพี่ใส่ตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมที่มาตอนเที่ยงตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ประมาณ5 โมงแล้ว คุณผู้ชมแบบ สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยว ไว้ว่าจะมารีวิวของแต่งกันนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ